สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปฟังอีเถิกวางแผนอนาคตสำหรับปีหน้าค่ะพอมันบอกว่ามันเตรียมตัวสำหรับปีหน้าดิฉันว่าอู้อีนี่เอาแล้วเตรียมตัวเข้าคุกไปฟังดีๆค่ะว่ามันเตรียมตัวทำอะไรปีหน้า
การเตรียมตัวเพื่อวันข้างหน้านะคะนี่เตรียมตัวเพื่อวันข้างหน้านะคะ แจ้งนะคะ FC ทุกท่านนะคะว่า ปีหน้าเราจะคือเราประชุมกันในกลุ่มยูทูบเบอร์นะส่วนหนึ่งคร่าวๆนะคะคร่าวๆวางโครงงานคร่าวๆว่าปีหน้านะคะ สำหรับเรื่องนางรำนะคะนางรำเราก็จะ รับเองนะคะรับเองนางรำเราก็รับเองนะคะ ในเรื่องของไฟแสงสีอะไรเงี้ยนะถ้า FC รับเองนี่คือหมายถึงว่านะมี FC มีส่วนร่วมนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าลุงกับป้าคนเดียวโอ้ นะคะทุกคนก็อย่าร่วมให้เรียกว่าร่วม
จัดหา เขาเรียกว่าจัดหาเอง
แสดงความศรัทธา ว่าวันนี้ทำไมพูดกระแดะจังเลยวันนี้เนี่ย
กระแดะไง
ป้ากระแดะเกินนะลุง
กระแดะอีกระแดะ
ฮะ
อีกระแดะอีกระแดะอีกระแดะอีดำแจ๊ะดำแจ๊ะดำ
ไอ้ หยุด เป็นลา ทำให้คลิปค่อยมองอีกแล้ว มันต้องมาเตะอะไรแถวนี้ ก็นะถ้า FC ท่านใดนะคะเราจะเริ่มดำเนินการในต้นปีนะใครที่อยากจะร่วมนะคะ ก็จะเป็นนะนางรำนะคะนางรำในงานบวงสรวงปู่นะคะแสงสีไฟในงานบวงสรวงปู่นะคะโรงทานในงานบวงสรวงปู่นะคะแล้วก็ บายสีนะต่างๆนะคะของไหว้เหมือนทุกปีเหมือนปีนี้แหละนะคะก็ติดต่อมาได้ที่นะคะแอดมินลุงพลป้าแตนได้เลยนะคะตั้งแต่เนิ่นๆเลยก็เตรียมการเอาไว้นะคะเตรียมการเอาไว้ก็แล้วเราก็จะได้วางล็อกไว้ว่าโซนเนี้ยโซนไฟเนี่ย ใครดูแลนะคะใครดูแล โซนบายสีใครดูแลนะคะใครเป็นคนติดต่อนะคะโซนก็จะมีโซนรถนะคะเราคิดกันไว้คะแนนมาอันดับหนึ่งก็จะเป็นรถทัวร์ที่รับ FC จากสนามบินและก็รับ FC จากบขสนะคะทุกคนนี่เราประชุมกันแล้วก็คือ มาเด่นเลยก็เรื่องรถนี่ก็คือจะเป็นรับที่จัดรถทัวร์รับที่บขสกับสนามบินนะคะทุกคนก็ อันนี้คือมาที่หนึ่งนะคะส่วนเรื่องนางรำที่ว่าจะจัดร่วมรำเนี่ยเดี๋ยวป้าจะแจ้งรายละเอียดอีกทีว่าเราจะได้กี่คนนะคะก็ ให้ติดต่อมาที่ แอดมินลุงพลป้าแตนหรือไม่ก็ยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะแต่เน้นหนักก็จะเป็นแอดมินนะคะก็จะเตรียมแยกเรื่องไปเลยว่า รับงาน รับเรื่องเกี่ยวกับงานบวงสรวงนะคะหลายๆคนก็อยากจะเป็นอาจจะเป็นเจ้าภาพสีอะไรเงี้ยก็ไฟแสงสีนะคะก็ติดต่อที่แอดมินแล้วก็จะแบ่งโซนว่าสมมติเอาแอดชิดรับโซน รับส่ง FC จากรถทัวร์ไปรับส่ง FC ที่บขสหรือว่าสนามบินแอดชิดรับไปสมมตินะคะสมมตินะ แล้วก็พี่วัดก็รับแสงสีไปติดต่องานไปนะคะ ถ้าบอกเจ้าแล้วก็รับในฝ่ายของการแสดง อะไรไปส่วนบายสีนี่ป้ารับเองนะคะป้ารับเองติดต่อที่ป้าโดยตรงเลยนะคะบายสีเพราะว่าสำคัญ <laughs> สำคัญหลักก็คือบายสีนะคะรองมาก็คือแสงสีไฟนะคะรองมาก็คือ ลำดับก็จะจัดคร่าวๆนะคะ FC ด้วยนะคะห้องน้ำเราก็จะเดินเรื่องตามปกติเหมือนเดิมปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะห้องน้ำเพียงแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังบกพร่องอยู่ตรงนึงก็คือ แต่ห้องน้ำเราได้ใช่ไหมลุง ทันอยู่นะห้องน้ำเนาะพอเพียงพอห้องน้ำเพียงพอห้องน้ำนี่เราจะติดต่อทางจังหวัดนะคะที่เรามาเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเราก็จะติดต่อไว้
พอ
ตอนที่ฉันฟัง แรกๆสัก10วินาทีแรกนะคะ ว่าเราได้วางแผนไว้สำหรับปีหน้าดิฉันมั่นใจว่าคงจะมีการวางแผนบอกลาสั่งเสียว่าเธอต้องดูในนาเธอต้องทำนู่นนั่นดูแลลูกฉันเพราะว่าตัวเองจะต้องไปเข้าคุกเอาเข้าจริงๆนี่เพิ่งผ่านการบวงสรวงมาไม่กี่วันอีเถิกวางแผนแล้วว่าปีหน้าจะจัดการบวงสรวงอย่างไร สิ่งที่ทำให้อีเถิกต้องรีบวางแผนจัดงานบวงสรวง ปีหน้าคือสิ่งนี้ค่ะไปดู3ข่าวนี้จากช่องของราเต้ นี่ค่ะ3ข่าวจากช่องของลาเต้ดิฉันก็ได้เอามาขยี้ไปส่วนหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้อิสระตดยังไม่ทันหายเหม็นออกมาแฉความห่วยของงานจ่ายไปตั้งแพงจะได้ของห่วยไฟห่วยนั่นห่วยนี่ห่วยห้องน้ำห่วยขี้ห่วย ทุกอย่างห่วยหมดอิสระก็เลยออกมา ประกาศเป็นตัวตึงว่าเดี๋ยวปีหน้ากูจะจัดการเอง แทนที่จะคิดว่านี่เป็นที่นาของเขานะ จิตหมุนหมูก็เป็นของเขางานบวงสรวงมันเป็นงานของเขาแต่ออกมาติทุกดอก เพราะว่าตัวเองถือว่าเป็นคนหา FC ไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้ งานนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้ากูจัดเองพวกมึงในนาไม่ต้องเสือก เดี๋ยวไฟเนี่ยกูหาเอาไปเองเดี๋ยวส้วมขี้นี่กูเปิดรับบริจาค เอาส้วมขี้ติดแอร์ไปเองมาเอาไปจากกรุงเทพพวกมึงไปเอาส้วมขี้กระจอกกระจอกมาขี้ไม่แป๊บเดียวก็เต็มและเหม็นเน่า ทนไม่ไหว งานห่วยมากนางรำห่วยอย่างนู้นทุกอย่างห่วยหมด อิสระ คนที่ คำพังเพยเขาบอกว่า ปากเป็นเอก แต่ปากอิสระเนี่ยปากเป็นเหตุจริงๆค่ะ ก่อนน่าจะเกิดงาน ก็มีปัญหาบงเบงกันทีหนึ่งแล้ว พอหลังจากพาคนไป ร่วมงานไปงานแล้วกลับมานั่งด่านั่งแฉเขาว่า พวกนั้นกินหัวคิวกันหรือเปล่า ทำไมของแพงแต่ได้ห่วย เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นปีหน้าเดี๋ยวกูทำเองกูไม่ไว้ใจใคร เหตุนี้แหละค่ะ ทุกคนเอาตรงนี้ออกมาขยายต้องขอบคุณลาเต้ที่ดึงตรงนี้ตัดออกมาขยี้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 ช่วยกันขยี้ ทำให้อีเถิกต้องออกมาวางแผนปีหน้าว่าไออิดไอสลัดผักหุบปากปีหน้ากูจัดการเองนางลำ FC จัดการเองนะนางรีบบอกว่าไม่ใช่หมายถึงลุงป้าควักจ่ายเองนะไม่ได้นะ คือให้ FC มามีส่วนร่วมแต่ไม่ต้องไปผ่านคนอื่นมาโดยตรงในนาเดี๋ยวคนในนาเจ้าของพื้นที่จะจัดการเองนางรำไปนู่นแอดมินฉัน เรื่องบายศรีฉันจัดการเองเรื่องรถรับส่งไม่ต้องมานั่งทัวร์อิสระคุณนั่งทัวร์กันมาเองถูกๆนะแล้วเดี๋ยวฉันจะเอารถฉันจะมีจัดรถไปรับจากสนามบินจากสนาม จากบขส.จากอะไรก็ตามทีไม่ต้องไปนั่งทัวร์อิสระมามีเต็นท์กางเต็นท์นอนตรงนั้นตรงนี้ได้มีที่ให้นอนหาที่ให้เดี๋ยวจัดตรงนี้ให้ จะเครื่องบายศรีจะเครื่อง มหรสพทั้งหลายเดี๋ยวคนในนาจัดเองไม่ต้องไปผ่านอิสระอีกแล้ว นี่แหละค่ะอีเถิกที่ต้องออกมาพูดเพราะอิสระเริ่มมากเกิน เริ่มอวดตัวว่าเงินจาก FC ผ่านมาทางกูและอิสระคงเรียกร้อง งวดนี้คิดว่าอิสระได้หัวคิว จากการจัดตรงนี้น้อยค่ะ ก็เลยออกมาโวยวายไม่พอใจว่าห่วย เพราะคนเห็นว่าคนในนาพยายามจะเอาไปจัดเองตอนนี้ในนาโดยเจ้านางประกาศออกมาเต็มตัวว่ากูจัดเองไออิสระมึงไม่ต้องเสือกชัดเจนไหมอิสระ ดิฉันคิดว่าชัดเจนค่ะงานนี้เห็นไหมคะจะไม่เรียกว่ากรรมหยุมหัวได้อย่างไร ก่อนจัดงานก็เริ่มระหองระแหงคนนั้นป่วยคนนั้นสโตกคนนี้สโตกพ่อไอ้พวยยังสโตกไปด้วย ในงานตีกันยับไอ้ชัยตีไอ้ขาหมูตีไอ้ชิดตีไอ้พวยตีอีเถิก มาไอ้อิสระตีกับทุกคนตอนนี้ประกาศออกมากันชัดเจนว่าไม่ต้องไปทางอื่นมาเพ่มาเพ่มาเพ่เอาเงินมาทางกูนี่จะช่วยค่าอะไรโอนมาให้กูไม่ต้องไปผ่านบัญชีอิสระให้อิสระได้นู่นได้นี่ไปก่อน ผ่านมาโดยตรงที่ฉันนี่ฉันจัดการเอง แต่สุดท้ายท้ายที่สุด ไอ้สองคนผัวเมียเนี้ยก็หนีไม่พ้น ดับแจ๊ะที่รัก เห็นไหมคะ ไอ้พวยจะด่าเมียว่าดัดจริตยังต้องด่าผ่านดำแจ๊ะ ยังต้องด่าผ่านดำแจ๊ะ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 ดิฉันว่าตอนนี้ไอ้พวยมันหายใจเข้า ดำแจ๊ะ หายใจออกที่รัก ดำแจ๊ะ ที่รัก อีเถิกนิ่มแทบจะคลั่งตายจะกรี๊ดตายอยู่แล้วค่ะเพราะผัวมันหายใจเข้าหายใจออกขนาดพ่อมันป่วยจะนอนติดเตียงมันยังไม่เคยผ่องแจ๊ะ รักพ่อไม่ค่ะดำแจ๊ะรักเธอ ดำแจ๊ะทุกขณะจิตจริงๆค่ะ เอาละค่ะ เรารอดูกันว่าพวกมันที่เตรียมงานไว้ปีหน้าว่าจะรวบเองจะเอาเงินจาก FC เอง หวานคอแล้งเนี่ยจะได้ทำไหม หลังวันที่ 20 เราก็จะรู้กันค่ะว่าจะได้รอดคุก ไปจัดงานบวงสรวงอีกหรือเปล่า โอกาสรอดมีน้อยจังเลยเพราะถ้าวันวันหนึ่งไอ้พวยนอนฝันหาแต่ดำแจ๊ะครวญหาแต่ดำแจ๊ะทุกขณะจิตแล้วก็ โอกาสคุกสูงมากค่ะ